สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลิ ชาแนล มาขอยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นเด้อพี่น้อง มื้อนี้หนาว หนาวเย็น ลมพัดวีวีมาแต่ว่าแดดออกมากะฮ้อนอยู่น่ะ แต่ว่าช่วงเช้าหนาว มาพี่น้องมากินแหนมนำแม่ลิ แม่ลิได้แหนมมา แหนม แหนมคลุก ได้แหนมคลุก มีผักเยอะแยะเลย มีผักหนอก แล้วก็ผักนางเลิศ ผักนางเลิศเก็บมาจากสวนเจ้าของ แล้วก็มีผักชีหอม บ้านแม่ลิเอิ้นผักหอมป้อม มีแหนมคลุก มีผัก มีกะหล่ำ กะหล่ำซื้อล่ะ แม่ค้าเพิ่นแถมมา ของแม่ลิยังบ่ทันได้พอกิน มีแหนมคลุก มีพริก พริกแห้งทอด มีพริกแห้งทอด มา มากินนำแม่ลิพี่น้อง นี่ คลุกแล้ว คลุกก็มี คลุกแล้วสองก้อน มาพี่น้อง ยังพันได้คลุกอีก มากินอร่อยอร่อยกับแม่ลิ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลิจะเอากล้องลงก่อน กล้องสูงเกิน กล้องสูงเกินเนาะ มากินแหนม แหนมคลุก แหนมคลุก แหนมหมูล่ะพี่น้อง หมูเพิ่นเอามาเฮ็ด ข้าวเพิ่นก็เอามาหุง แล้วเพิ่นก็มาผสมพริกแกง ผสมบักพร้าว ผสมหลายอย่างหลายแนว หอม เจ้านี้เจ้าเก่าเจ้าประจำ เจ้าเก่าเจ้าประจำ เพิ่นเฮ็ดแซ่บเด้ ใส่พริกจักเคิ่งหน่วย ทอดกรอบๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไผ่จะผู้พัน คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ ตาเหลียก เพิ่นว่า ใส่หอมป้อม จี๊ดจ๊าดเลย ใส่พริกหน่วย พริกทอด อืม หอมพริกทอด อันนี้ผักพื้นบ้านเฮาเด่นผักเม็ก ผักปลอดสาร บ้านแม่ลิมีผักเม็ก ปลูกไว้ ปลูกผักเม็ก ผักเม็กทั้งผักสะเดามีเบิดละปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน อยากสะเดาก็ไปหาเอามาลวก ยอดเพิ่น ต้นบ่ใหญ่เพราะว่าตัดอยู่บ่เซา ผักเม็กนี่ก็ตัดไว้ให้เพิ่นปรุงแต่ยอด บ่ให้เพิ่นเป็นดอกเป็นหน่วย เพราะว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นสูง ผักเม็กผักสะเดาเวลาอยากเวลาหิวก็ไปเก็บมาอยู่มากิน กินใบกินยอดเพิ่น มาพี่น้อง อืม หอม ผักชีเนี่ยก็ปลูกเองเนี่ยพี่น้อง ผักปลอดสาร ป้าแมรี่ปลูกเองในสวน กินผักหลายๆเพิ่นว่า กินผักเยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรง ใบชะพูนี่กินแล้วก็ขับลม ผักหนอกหรือผักบัวบก มีประโยชน์ มีประโยชน์ทุกผัก คำยังไง อีกจะคำก่อนพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆตาเหลือกเลย อืม เหลืออีกเป็นถุง มาเด้อ ว่าตาเพิ่นซื้อมาสองชุด สองชุดใหญ่ๆเลย เป็นแต่ซื้อเพิ่นอยู่ แซ่บแซ่บพี่น้อง เจ้านี่เพิ่นเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัว เจ้าเก่าเจ้าเดิม อืม